ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More เดี๋ยววันนี้เรามารวม gadget smart home ของ Xiaomi เวอร์ชัน2 กันหน่อยดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่คลิปนี้ คลิปแรกเราก็จะทำเป็นตัว 2 อันนี้ไปนั่นเองนะครับ เป็นที่วัดอุณหภูมิแล้วก็ door sensor นั่นเองนะครับ แต่ว่ารุ่น 2 เนี่ยเขายังมีอีกหลายอุปกรณ์เลย จะมี Motion Sensor ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Night Light เวอร์ชัน2 แล้วก็จะเป็น Smart Plug นั่นเองนะครับ คือ 3 อันนี้เป็นเวอร์ชัน2 ใช่ไหมเขาก็เชื่อมต่อกับ Gateway หรือว่า hub ตัวนี้ที่เป็น Bluetooth Mesh นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่มีเวอร์ชัน1 อยู่เนี่ย ก็ยังสามารถเอามาเชื่อมได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นทั้ง Zigbee Gateway แล้วก็ Bluetooth Gateway ด้วย แล้วก็ยังเป็น Zigbee 3.0 ด้วยนะครับผมเชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์แล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่าไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมมีเชื่อมต่อไว้อยู่ตรงนู้นนะก็เลยไม่ได้แกะ เดี๋ยวมาลุย 3 ตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม ไป ก็เราจะต้องใช้ motion sensor เพิ่มอยู่แล้วตัวหนึ่งก็มาซื้อเป็นของเสี่ยวมี่กันเลยดีกว่า นี่ของเสี่ยวมี่เนี่ยมันอันเล็กน่ารักไหมก็จะเป็นตัว motion sensor เวอร์ชัน2 นั่นเองนะครับ อันเล็กมาก น่าจะต้องซื้อฐานเพิ่มหรือเปล่า เอาอ่ะมีฐานมาให้ด้วย ไม่ต้องซื้อฐานเพิ่มนะครับสำหรับตัวนี้ ผมชอบของเสี่ยวมี่นะ มันดูมินิมอลแล้วก็อันไม่เทอะทะมากอ่ะก็จะได้มาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีเขียนเลข 2 เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวอร์ชัน1 อยู่อ่ะเนี่ยตัวมันก็จะคล้ายๆกันนะเอาผิดด้าน ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เวอร์ชัน1นะ อันนี้เวอร์ชัน2 ดู แต่ว่าเวอร์ชัน2เนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผม แล้วเขาจะเขียนเลยนะว่าเชื่อมต่อผ่านบลูทูธรองรับไฟ 10 แอมป์ทั้งคู่ ทั้งหมดก็รองรับไฟได้ 2,500 วัตต์นะครับผม ถ้าเกิดว่าจะเอาไปต่อปลั๊กพ่วงอะไรเงี้ย แล้วก็กำลังไฟ 250 โวลต์นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะมาแกะกล่องวันนี้ก็จะเป็น Night Light เวอร์ชัน2 นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ smart home ชิ้นแรกของผมเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูตั้งแต่คลิปแรกอะ่ะเนี่ยคลิปนี้เลยทำบ้านอัจฉริยะแบบอะไรให้มันง่ายที่สุดอะก็คือเป็น Night Light ตัวนี้นั่นเองนะครับนะมีฐานแถมมาให้ด้วยดีมากเลยNight Light ตัวเนี้ยมันมีให้เลือก 3 รูปแบบนะ จะเอาแบบปกติก็ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อแอป หรือไม่มีบลูทูธอ่ะก็แค่ใช้เป็นไฟส่องกลางคืนนะ เวลาคนผ่านไปก็ให้มันเปิดอะไรประมาณนี้ ราคาแต่ละตัวก็ถูกมากเลยเดี๋ยวไปดูกันสวยงามนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน2 แล้วเป็นของหมี่เจียเลย ใช้งานง่ายจะเป็นคล้ายๆกับแม่เหล็กนะครับผมด้านล่างก็สามารถหมุนได้หมดเลยนะครับรอบทิศทางของตัวนี้เลย คือแบบเนี่ยหรือว่าจะเปลี่ยนฐานก็ง่ายนะ แต่ของเก่าของผมนี่คือใช้มา 2-3 ปีได้แล้วมั้งคือแบบแล้วสนิมขึ้นหมดเลยนะครับผมจะเปลี่ยนฐานหรือจะใช้ก็เอ๊ะยังไงอยู่เอ้ยนี่ไง ขนาดหมุนมั่วนะเนี่ยได้มาแล้ว อันนี้คือจะเป็นที่ใส่ฐานของเขานะครับ ก็สามารถหมุนเปิดปิดแบบนี้ได้เลยเห็นนะง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราหมุนออกมา แล้วก็เอ้ยชึบใส่ฐานใส่ฐานกันหน่อยดีกว่า มีแถมมาให้ 3 ก้อนพอดีเลยตรงนี้ ที่ใส่ฐานเขามีล็อกด้วยนะ ดูดิ <laughs> กลัวฐานจะหลุดออกมาหรือยังไง ด้านหลังก็จะมีปุ่มสัญลักษณ์ตรงนี้เปิดปิดหรือว่าเปิดปิดบลูทูธนะนี่ไง เปิดมาแล้วแล้วก็ปิดเปิด ใช้งานง่ายไหมเดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อกันเลยดีกว่า ซึ่งเจ้าตัว Zigbee Gateway ตามคลิปที่แล้วเลยนะ ไอตัวเนี้ยสามารถใช้ได้ทั้ง2 global เอ้ย2เวอร์ชันสิ ไม่ว่าจะเป็น global หรือ China ซื้อเวอร์ชันไหนมาก็ได้ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะ ดีมากๆเลย ขึ้นไปข้างบนกดขวาบนบวกนะ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์อ่ะมาเรียบร้อยนะครับ ก็มา add แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดไปเลยมี Night Light เวอร์ชัน2 นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ลองหมุนไปตรงที่เขาบอกนะลองอีกครั้ง มาเจอแล้วเนี่ยให้ติ๊กไปด้านซ้ายนะหรือว่าทำตามรูปที่เขาบอกเลย แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นถาดแม่เหล็กหมดเลยนะครับ ที่เห็นว่ามันดูดอย่างนี้เนาะก็คือจะสามารถเนี่ยไปได้ครบทุกรอบทิศทางเลยนะครับผมดีมากๆเลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ง่ายมากๆ ใส่เป็น bedroom ถัดไป แล้วก็จะได้มาเรียบร้อยนะครับผมไฟกลางคืนนี่ด้านซ้ายล่างลองกดมาดูหน่อยสิอันนี้ก็โอ้ขึ้นมาเลยนะครับผมว่าตรวจจับได้เป็นตอนกี่โมงกันบ้าง มันจะมี motion sensor ด้วยนะครับ สามารถมาสร้างซีนอัจฉริยะ หรือว่าการตั้งค่าไฟกลางคืนลองกดมาดูหน่อยสิ แล้วเขาก็จะกำลังเชื่อมต่อบลูทูธกับไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนะนี่ไงเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย อันแรกเนี่ยมันเปิดเอาไว้อยู่แล้วฟังก์ชันไฟกลางคืน ถ้าเกิดว่าเจอ motion แล้วก็ที่มืดเนี่ยมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติ ยังสามารถมาเลือกความสว่างได้นะ ดูดิ มันปรับได้เยอะมากเลย แล้วก็ระยะเวลาตั้งแต่ 15 วิถึง 60 วิ เอาเป็นประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกัน ระดับของเซ็นเซอร์ก็ตั้งได้นะ มืด สลัว สว่าง เล็กน้อย สว่าง ก็คือจะให้เขาเปิดตอนไหนบ้างนะ ตอนมืดเลย หรือว่าตอนที่มันมีไฟสลัวสลัวหรือว่าสว่างก็ยังเปิดอะไรแบบนี้ ของผมเอาเป็นสลัวละกันนะครับผมแค่นี้เอง อันนี้เดี๋ยวเขาก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ครบ 30 วิ แล้วก็ได้มาอันนึงเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลอง add อีก 2 อุปกรณ์กันหน่อยดีกว่า ก็จะเป็น motion sensor นะ ไอตัว motion sensor ก็หมุนตรงตูดแล้วก็เอาออกมาได้เลยนะครับ เขาจะมีแบตมาให้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมลองกดค้างก่อนด้านหลังเนี่ยมันจะมีปุ่ม reset อยู่นะ สามารถกดค้างแล้วก็เชื่อมต่อกับเจ้าตัว gateway ได้เลยตรงนี้ นี่มาแล้วแบตยังไม่หมด ยังมีชีวิตรอดนะครับผมกดด้านหลังค้างไว้จนกว่ามันจะมีไฟกระพริบนะ แล้วก็เหมือนเดิมไปที่ขวาบนนะครับผมกดบวก
Okay.
แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ น่าจะเจอกันแล้วนะ motion sensor 2 มาแล้ว อุ้ย ตกไปเรียบร้อย น่าจะไม่เป็นไรนะครับผมตรงนี้เป็นพลาสติก ก็ด้วยความที่มันมีฐานมาให้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะใช้ฐานน่ะจะต้องเอาตูดออกก่อนนะ แล้วก็เอาตัวเนี้ยแบบหมุนลงไปได้เลยอ่ะหรือว่าจะใช้ไอ้อย่างเงี้ยเดี่ยวๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากตั้งเลยก็มีเทปกาวมาให้ แล้วก็แปะแบบนี้กาวสองหน้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้ทำการกดปุ่มข้างหลังค้างเอาไว้นะ จะเชื่อมต่อได้หรือเปล่า โอเค เชื่อมต่อสำเร็จ น่าจะไปเชื่อมต่อกับเจ้าตัว gateway เรียบร้อยแล้วนะครับผม bedroom เหมือนกัน ถัดไป ถัดไป motion sensor ตัวที่ 2 นะครับผม เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย แล้วก็นี่ไง มีสัญลักษณ์บลูทูธด้วย เออ ตัวเนี้ยมีเซ็นเซอร์การวัดแสงด้วยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถใช้เนี่ยระยะ 7 เมตรนะ ด้านหน้าเนี่ยตรงไปเลย 7 เมตร ถ้าเกิดว่าเอาไว้มุมห้องอ่ะมันจะเห็นด้านล่างตรงเนี้ยหมดเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันใช้ใน mainland China นะ มันเลยเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็น smart plug นั่นเองนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ก็พอดีเลย ใส่เข้าไป หรือว่าจะสามารถกดเปิด power on off manual ก็ได้นะ มันจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ เสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีไฟสีส้มกระพริบรัวๆเลยนะ น่าจะพร้อมทำการเชื่อมต่อแล้ว เลื่อนไปบนสุดขวาบนบวกเหมือนเดิม เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็นี่ไง Smart Plug 2 Wi-Fi and Bluetooth อ้าวมี Wi-Fi ด้วยนะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยตรงนี้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีตัว Gateway นะ ถ้าอย่างนั้นอะสำหรับตัว Smart Plug นะ เพราะว่ามันใช้ได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เลย ก็ตัวนี้นะครับผมที่มันสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth อ่ะเพราะมันเป็น BLE Gateway ก็เป็น Mesh Bluetooth ด้วยนะ คือไอ้พวกเนี้ยมันสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับเจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมเอาไว้bathroom เลยตัวนี้เดี๋ยวต้องใช้ ก็คือทุกตัวยกเว้น Smart Plug เนี่ยมันเชื่อมต่อผ่าน Gateway ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ3ตัวนี้เนาะนี่บลูทูธแต่ถ้าเกิดว่าเรามีบ้านชั้นที่ 2 แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อหรือว่าสัญญาณมันไปไม่ถึงนะเราก็เอาตัวเนี้ยไปเสียบไว้ชั้นที่ 2 นะ แล้วอุปกรณ์อันอื่นๆอ่ะมันก็จะมาเชื่อมต่อกับเจ้าตัวนี้แทน Smart Plug แล้ว Smart Plug อ่ะมันก็จะไปเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Gateway มันจะช่วยขยายสัญญาณได้ แล้วก็ทำให้สัญญาณเราเป็นเครือข่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะนี่ประมาณนี้ละกันแต่เอามาจาก Home Assistant นะ ก็ได้มาแล้วนะครับ กดเปิดปิดได้เลยปิด เปิด ได้ยินเสียงไหมเปาะแปะเปาะแปะ เดี๋ยวผมเอาไฟมาวางไว้ดีกว่าจะได้เห็นภาพ นี่ดึงก็มาเลยนะครับผมเสียบเข้าไปประมาณนี้ ก็สามารถ set time switch สร้าง schedule เปิดปิดเองอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะครับผมสำหรับตัว Smart Plug อันนี้เนาะอ่ะมาลองดูกันหน่อยดีกว่า ก็คือเรามีทั้ง Motion Sensor Door Sensor แล้วก็มี Night Light แต่ Night Light เนี่ยเหมือนกับว่าจะเอาไปสร้างเป็น Automation ไม่ได้นะ แล้วก็จะมี Night Light อ่ะไฟกลางคืนนี่ไง สร้างได้ด้วย ก็มี Automation ให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับผมสำหรับ Night Light แล้วก็ไฟกลางคืนของเรานั่นเอง ถ้าเกิดว่า Move เนี่ยมีการเคลื่อนไหวรอบๆนะ เราก็จะให้ตรงนี้ Smart Plug นะครับผม Turn off อันนี้ง่ายๆเลยลองกดดูแล้วก็กดตกลงนะครับผม ตอนนี้มัน Turn on อยู่ใช่ไหมนี่ Turn off เรียบร้อย คือแบบมันตรวจจับได้นะว่ามีการเคลื่อนไหวข้างๆอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครใช้เป็น door sensor แบบอยากจะให้ประตูเปิดไฟเปิดประตูปิดไฟปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีหรือออกก็ไม่รู้เราสามารถใช้ motion sensor ช่วยด้วยได้นะครับผมลองดูกันเลยดีกว่า ก็อย่างเช่นเราจะเข้าไปในบ้านแล้วให้ไฟมันเปิดใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็น door sensor ประตู แล้วก็กดเปิดเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะให้มันทำอะไรนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัว Smart Plug เวอร์ชัน2 ไปไหนละนี่ไง เจอแล้วอันบนสุดเลยกดป้าย แล้วก็ turn on power นั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้หากมาอันนึงใช่ไหม สามารถกดเพิ่มได้นะไม่เป็นไรนี่ก็กดเพิ่ม มันก็จะให้เลือกนะครับผมว่าตรงตามทุกเงื่อนไขหรือว่าแค่เงื่อนไขอันไหนก็ได้ของผมก็ตรงตามทุกเงื่อนไขไปเลย แล้วก็ motion sensor นะครับผมปุ๊บ detect ได้ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็คือจะต้องตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ประตูต้องเปิดนะครับ ไฟถึงจะเปิดขึ้นมานั่นเอง โอเค ก็อย่างเช่นเราเอาเนี่ยเอาไว้อยู่บนประตูข้างหน้าบ้าน แล้วเราก็จะต้องตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ก่อนใช่ไหมก็ลองกดขวาล่างนะครับผม motion sensor มาดูได้ว่าตรวจจับแล้วหรือยัง มาลองดูปุ๊บ motion sensor ตรวจจับแล้ว แล้วก็ประตูเปิดปุ๊บ นี่แล้วไฟก็เปิดเรียบร้อยเลยนะครับผมก็ใช้งานง่ายๆประมาณนี้นะ อันนี้ใครงงไหมก็สมมติว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าประตูหรือออกประตูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัว door sensor มันตรวจจับได้แค่ประตูมันเปิดหรือปิดแต่คนเนี่ยมันจะเข้าหรือออกไม่รู้ก็เลยใช้ตัวนี้มาช่วยประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Night Light เนี่ยอันนี้ก็สามารถแกะพลาสติกออกด้านล่างจะมีกาวสองหน้าเอาไว้ให้เลยนะครับแต่ผมดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเหนียวมากนะถ้าเกิดว่าตั้งก็ได้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่ไหวไอตัวนี้โคตรหนักเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว temperature กับตัว door sensor เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับตัวอันที่แล้วนะหรือว่าใครจะเอาไอ้พวกเนี้ยไปใช้กับ Home Assistant ก็ได้เลยนะครับผมเชื่อมต่อกับเจ้าตัวMi Gateway เวอร์ชัน3นะแล้วมันก็สามารถใช้ ZHA เนี่ยเข้าไปได้เลยนะก็สามารถใช้ได้ทั้ง 2 แอปพร้อมกันเลยนะครับผมเราลองมาดู Gateway ธรรมดากันหน่อยดีกว่าที่ผมเนี่ยเอาทุกตัวไปเชื่อมต่อใช่ไหมก็กดเข้ามาที่ Mi Smart Home Hub อันนี้นะครับผมแล้วก็รอมันโหลดแล้วก็ด้านล่างสุดนะครับผมจะเจอกับบลูทูธตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับอุปกรณ์ที่เราเพิ่งสร้างไปนั่นเองนะครับก็จะมี Motion Sensor มี Door Sensor แล้วก็จะมีอุณหภูมิแล้วก็ไฟกลางคืนนั่นเองนะครับอ้าวแล้วไอ้ตัว Smart Plug มันไปไหนมันจะเป็นคล้ายๆกับแม่ข่ายนะผมลองกดกลับไปแล้วก็กดกลับไปมาตรง Smart Plug นะครับผมด้านล่างเนี่ยสามารถมากดเปิดปิดได้นะอันนี้ก็กดเปิดไปแล้วกดเข้ามาดูฟังก์ชันของอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่านะครับผมกด Detail ด้านล่างตรงนี้ปุ๊บมันก็จะบอกมาเลยนะครับผมว่าเราใช้ไฟอยู่เท่าไหร่หรือว่าใช้ไฟไปกี่กิโลวัตต์อะไรอย่างนี้นะสามารถมาดู Daily Weekly หรือ Month ได้เลยนะครับอันนี้เราก็เพิ่งติดตั้งไปเนาะ แล้วถ้ากดกลับมาดูนะครับผมด้านขวาบนตรงนี้จุด3จุดกดขึ้นมาตรงนี้ก็มี Indicator Light นะเปิดปิดได้มี Loop Task สามารถตั้งเขาดาวได้ทำอย่างเงี้ยปกติฟังก์ชันอัตโนมัติได้หมดเลยแล้วการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมลองสุดท้ายกดเข้ามาก็จะเจอกับ Gateway BLE ใช่ไหมลองดูกันหน่อยดีกว่าเห็นไหมเนี่ยก็จะมาเจอกับอุปกรณ์ต่างๆที่มันเชื่อมต่อกันในเครือข่ายนั่นเองนะครับอันนี้ก็รูป Smart Plug แล้วก็บลูทูธเนาะถ้าเกิดว่าไปกดที่ตัว Mi Gateway มันก็จะขึ้นรูปนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับจะเป็นเครือข่ายของเขาเชก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเวอร์ชัน2 ราคาไม่ได้แพงเลยแต่ละตัวอันนี้ก็300 299 ประมาณนี้260 320 อะไรประมาณนี้อยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะครับข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าราคาที่แน่นอนเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย